สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับผ้าไหมสวยๆนะคะบายประภานะคะ มาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ วันนี้ มาวันเสาร์นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมนะคะ วันนี้มาขายผ้าด้วยแล้วก็มายกผ้าให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายดอกมะเขือนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ สีหวานมากนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ลายดอกมะเขือนะคะ ลายดอกมะเขือ ห้าตะกอทอยกดอก มีหน้านางชายครุยนะคะ เชิงบนล่างค่ะ
แวะดูได้นะคะ ด้านในได้จ้ะ
ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้า ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ เป็นลายร้อยดาวนะคะ เชิงบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ มีหน้านางชายครุย เชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่าง ร้อยดาวสวยนะคะ ล็อตนี้มาสีหวานนะคะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ ห้าตะกอทอยกดอก เชิงบนล่างมีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนละ 3,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ร้อยดาวนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนละ 3,000 บาทนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ร้อยดาวมี2ผืนนะคะ เป็นร้อยดาวแบบ ผืนนี้แบบใหญ่หน่อยนะคะ วันนี้แบบหวานมากนะคะ ผ้าตะกอทอยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายร้อยดาวค่ะ ผืนนี้ใหญ่หน่อยนะคะ ร้อยดาวใหญ่หน่อย เชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่าง ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,000 บาทนะคะ เป็นสีโทนหวานนะคะ ชั่ว คลิปนี้นะคะ โทนหวานหมดเลยนะคะ ผืนละ 3,000 บาทนะคะ ยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ เชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่าง ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยา โทนหวานนะคะ วันนี้โทนหวาน ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ ลายดอกมะเขือค่ะ 5 ตะกอทอยกดอก มีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,000 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ลายใบไม้นะคะ หวานอีกแล้ว ผ้าตะกอทอยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ เชิงบนล่างค่ะ ลายใบไม้สวยๆนะคะ หวานมากนะคะ ทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ลายใบไม้ก็สวยนะคะ วันนี้ไวหน่อยนะคะ ลูกค้าก็เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ก็จะทักทายกันบ้างนะคะ ผืนต่อไปนะคะ จริงๆผ้าเยอะมากนะคะ ไม่รู้จะยกผืนไหนดี อันนี้ออกโทน หวานนะคะ โทนหวาน เป็นลายนกยูงนะคะ เชิงบนล่างค่ะ ยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ เชิงเป็นลายดอกไม้นะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,200 บาทนะคะ 3,200 บาท ลายนกยูงจะราคาสูงกว่าปกตินิดหนึ่งนะคะ เพราะนกยูงทำยากมากนะคะ นกยูงทำยากมาก ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,200 บาท ราคานี้กันเองมากๆเลยนะคะ ราคาช่วยกันขายนะคะ ช่วยกันขาย ช่วยกันซื้อ อุดหนุนชาวบ้านนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ จะมีภาพเต็มผืนไว้ท้ายคลิปนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมลายชัดๆนะคะ ฝาก ได้ค่ะ ตามสบายเลยจ้ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ